ผ้ายกดอกร้อยเอ็ดผืนนี้เป็นผลงานของอาจารย์ศิรานนท์ จิโรชจารุวัฒน์คนรุ่นใหม่ลูกหลานคนร้อยเอ็ดโดยแท้ ท่านทอเป็นลายดอกจันก้านแย่ง เป็นลายพันพฤกษา ลายเครือเถาเกี่ยวกับดอกไม้ การทอนั้นทอแบบฉบับของคุณยายพะยอมศรีนวัฒน์ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ศิลปะงานผ้า พ.ศ. 2530 ผ้าผืนนี้มีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ศิรานนท์ได้รับการถ่ายทอดลายนี้มาจากคุณยายประมวลสารครศิลป์ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคุณยายพะยอม นอกจากท่านจะสืบสานเทคนิคการทอผ้ายกร้อยเอ็ดเอาไว้แล้ว อาจารย์ศิรานนท์ยังได้พัฒนาต่อยอดให้มีลวดลายอ่อนช้อย ยกดอกได้นูนชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งถ้าจะเปรียบกับเพชร ก็เปรียบประดุจดังเพชรที่ผ่านการเจียระไนมาแล้ว ลักษณะโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผ้ายกดอกร้อยเอ็ดก็คือ มีความประณีต นูน หนา หนัก แน่น นิ่ม นุ่ม และนวลเป็นอย่างยิ่ง